สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ What's up เชียงใหม่ซีซั่น2คุณอยู่กับผมเหมือนเดิมครับโอซินรัน What's up เชียงใหม่ของเรานะครับจะหยิบนำเรื่องราวหรือว่าธุรกิจที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในเมืองเชียงใหม่นะครับนำข้อคิดดีๆข้อคิดต่างๆมาฝากให้คุณผู้ฟังฟังกันนะครับในวันนี้นะครับโอก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับนักศึกษารุ่นพี่คนหนึ่งนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้มาประกาศหาคนเข้าทีมทำสตาร์ทอัพนะครับในกลุ่มลูกช้างมช.ซึ่งลูกช้างมช.เนี่ยถือว่าเป็น community หลักของเด็กมช.เนี่ยนะครับเวลาจะมีเรื่องอะไรที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกินเรื่องหาสถานที่เรื่องปัญหาต่างๆก็อาจจะมีการพูดคุยกันใน community นี้เหมือนเป็นพันทิปของเด็กมช.เลยนะฮะพี่คนนี้เนี่ยเขาเริ่มทำสตาร์ทอัพแล้วเหมือนว่าเขาต้องการคนเพิ่มนะครับเพราะว่ามีคนออกจากทีมเข้าไปแล้วเขาก็มาประกาศหาในตัวลูกช้างมช.เนี่ยแล้วพอโอ๊ตเห็นปุ๊บโอ๊ตก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยอ่ะคือคนที่อายุประมาณเราอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มทำอะไรที่มันคำว่าสตาร์ทอัพสำหรับโอ๊ตมันก็ยังเป็นคำที่หวือหวาอยู่นะในความรู้สึกก็คือมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเริ่มเข้าไปทำนะครับอันนี้คือเป็นต่อให้เป็นสตาร์ทอัพเริ่มต้นเนี่ยโอ๊ตก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เจ๋งพอสมควรพี่คนนี้เนี่ยเขาเป็นรุ่นพี่โอ๊ต1ปีแต่ด้วยความที่เขาซิ่วเนี่ยตอนนี้เขาก็เรียนอยู่ชั้นเดียวกับโอ๊ตเนาะก็คือประมาณปี2คณะวิศวกรรมศาสตร์มช.นะครับพี่คนนี้เนี่ยเขาชื่อพี่ข้าวนะฮะชื่อจริงชื่ออภิเทพปิยะพิพัฒนมงคลนะฮะ ชอบนามสกุลพี่เขามากเลยคือเพราะมากก็คือตอนนี้นะครับเขาเป็นนักศึกษาคณะวิศวะมช.แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่เขาจะซิ่วมาวิศวะเนี่ยเขาเรียนเมทเทคอยู่เมทเทคก็คือเทคนิคการแพทย์เนาะสาขาเทคนิคการแพทย์โอก็ถามเขาว่าทำไมถึงซิ่วเขาก็บอกว่าตอนแรกที่จะเข้ามหาลัยเนี่ยเขาหวังอยากจะเข้าหมอแต่เขาไม่ติดแล้วสุดท้ายก็ไปลงเอยที่คณะเทคนิคการแพทย์ซึ่งเขาดูแล้วจากการทำงานของเทคนิคการแพทย์ตอนจบไปเนี่ยมันไม่ใช่แนวของเขาเขาบอกว่าเขาแบบไม่ได้อยากทำงานในแลบอย่างเดียวเพราะว่าเทคนิคการแพทย์สาขาเทคนิคการแพทย์เนี่ยมันมีแบบทำงานแต่อยู่ในแลบอะครับเขาก็เลยบอกว่าอันนี้ไม่ใช่แนวแล้วเขาก็พยายามจะสอบหมออีกทีแต่สุดท้ายก็ไม่ติดเขาก็เลือกในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาถนัดแล้วก็คลุกคลีกับมันมานานตั้งแต่ม.ต้นเลยนั่นก็คือเรื่องของแบบพวก IT Programming เทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยเขามีความสนใจในเรื่องนี้มากนะครับเขาก็เลยเลือกที่จะเข้าคณะวิศวะนะครับที่มช.พี่ข้าวเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นเด็กกิจกรรมอย่างแท้จริงเลยนะครับก็คือเคยเป็นประธานนักเรียนเป็นประธานกิจกรรมต่างๆมากมายในโรงเรียนตอนที่สมัยเขาเรียนมัธยมนะครับและพี่ข้าวก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นตัวแข่งตัวล่ารางวัลเลยในเรื่องของพวก IT เทคโนโลยี programming นะครับตั้งแต่เด็กๆจะเรียกได้ว่าเขาเป็น geek คนหนึ่งเลยนะครับในด้าน IT geek เนี่ยก็คือหมายถึงว่าคนที่มีความแบบเชี่ยวชาญอะไรบางอย่างหรือว่าอาจจะมีความคลุกคลีหรือว่าชอบในเรื่องเทคโนโลยีมากๆเขาถึงเรียกว่า geek เนาะแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นคนจริงจังเนี่ยเวลาทำอะไรทำสุดนะครับเวลาเขาบอกว่าเวลามีคน ต้องการงานแค่เนี้ยแล้วรู้สึกว่ามันพอแล้วมันเอาแล้วอย่างเงี้ยพี่เขาบอกรู้สึกว่าอยากจะทำให้มันดีที่สุดก็เลยทำเกินร้อยไปนะฮะแล้วเขาก็ยังเป็นคนขยันนะครับในเรื่องของการหางานไม่ว่าจะเป็นงานฟรีแลนซ์ต่างๆฟรีแลนซ์ในที่นี้ก็พูดถึงเรื่องของการตัดต่อวิดีโอหรือว่ามีการทำ graphic design ต่างๆนะฮะด้วย องค์ประกอบของคนที่ทำอะไรแล้วจะทำเกินจุดประสงค์ก็คือทำให้มันดีไปเลยเนี่ยเขาก็จะถูกแนะนำปากต่อปากนะครับในการจ้างงานอย่างเช่นพี่ข้าวเนี่ยได้เคยไปตัดต่อวิดีโอกับช่องที่มี Subscriber สูงๆเป็นหลักแสนคนเลยนะฮะก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดเด่นของพี่เขาแล้วก็มีคนเห็นถึงความสามารถของเขาก็เลยพูดกันปากต่อปากและความขยันของเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเคยไปทำงานพาร์ทไทม์ด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกตามเพจทีมมช.หรือว่าไป ทำเกี่ยวกับ reception โรงแรมก็ทำนะฮะฟังมาถึงตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าคนคนนี้เนี่ยในอายุเท่านี้เนี่ยสำหรับโอ๊ตอะถือว่าเป็นคนเอาการเอางานแล้วก็ขยันแล้วก็มีความมุ่งมั่นอยากจะทำหาประสบการณ์อะไรต่างๆได้ดีมากเลยนะฮะฟังมายาวเหยียดอวยยศกันจบแล้วนะฮะก็ คือโอ๊ตคือเขาค่อนข้างเป็นคนที่โอ๊ตอยากจะเป็นดังนั้นโอ๊ตก็เลยแบบค่อนข้างจะติดตามเขาตั้งแต่เขามาโพสต์หาทีมในนั้นน่ะจุดเริ่มต้นของการทำสตาร์ทอัพของพี่ข้าวเนี่ยพี่ข้าวบอกว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆซึ่งก็คือมันมาจากตอนที่เขาดูซีรีส์เรื่องสตาร์ทอัพนะฮะหลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินเนาะในเรื่องของ Startup เป็นซีรีส์เกาหลีที่อยู่บนแพลตฟอร์มของ Netflix นะครับพอเขาได้เห็นโลกของการทำสตาร์ทอัพที่ถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของละครเนี่ยก็เพียงพอที่จะทำให้เขาแบบจุดไฟความเป็นนักกิจกรรมของพี่ข้าวนะครับก็อยากจะมีความอยากรู้อยากได้ประสบการณ์ต่างๆแล้วก็อยากจะสร้างธุรกิจธุรกิจหนึ่งขึ้นมาพี่ข้าวได้เริ่มต้นไปหาความรู้อย่างจริงจังนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขั้นตอนต่างๆในการทำสตาร์ทอัพหรือว่าเป็นอะไรก็ช่างนะครับที่มีความเกี่ยวข้องในเรื่องของธุรกิจสไตล์สตาร์ทอัพนะฮะจนมาถึงจุดเริ่มต้นสำคัญของพี่ข้าวนะครับนั่นก็คือการเข้าร่วมงานเกี่ยวกับ hackathon นะฮะโอเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเคยได้ยินแล้วนะครับคำว่า hackathon เนี่ยเพราะว่ามันดังขึ้นมาเรื่อยๆตามกาลเวลาแล้วสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่า hackathon คืออะไรโอจะอธิบายง่ายๆนะครับก็คือคำว่า hackathon เนี่ยมันมาจากคำว่า hack H A C K hack เหมือนแฮกเกอร์ครับแต่ในความหมายของมันก็คือการแก้ไขปัญหาหรือว่าการลัดปัญหาอะไรบางอย่างให้มันสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับการแก้ไขปัญหาจุดบกพร่อง pain point อะไรต่างๆแล้วรวมกับคำว่ามาราธอนนะฮะเพราะว่างานเนี้ยกิจกรรมเนี้ยมันจะเป็น จะมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นแบบ8ชั่วโมง12ชั่วโมง24ชั่วโมง32ชั่วโมงเขาก็จะเหมือนให้คนหลายๆกลุ่มเข้าไปรวมทำกิจกรรมเพื่อแก้ปัญหาตามโจทย์ที่เขาโยนมาให้นะฮะในเวลาประมาณแล้วแต่กำหนดนะครับดังนั้นเนี่ย hackathon เนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะแพร่หลายแล้วก็นิยมจัดมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นการรีดประสิทธิภาพของคนนะฮะเพื่อให้แบบให้คิด solution หรือว่านวัตกรรมอะไรต่างๆในเวลาที่รวดเร็วและสั้นนะครับพอพี่ข้าวได้เข้าร่วมครั้งนั้นนะครับเขาก็บอกว่าหัวข้อครั้งนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในเรื่องของ PM 2.5 ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะฮะพี่ข้าวเนี่ยเขาไม่ได้รับรางวัลใดๆนะครับแต่ ตัวผลงานของพี่ข้าวซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเนี่ยต่างจากทีมอื่นตรงที่ว่าทีมอื่นเนี่ยเขาทำเป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์เนาะอาจจะเป็นเครื่องเก็บเกี่ยวหรือว่าเครื่องที่มีการวัดอะไรต่างๆแต่ของพี่ข้าวเนี่ยเป็นการสร้างแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของแพลตฟอร์มนั้นกันว่ากลไกของแพลตฟอร์มหรือว่าประโยชน์ของแพลตฟอร์มนั้นคืออะไรไอตัวไอเดียนี้เนี่ยก็คือมันไปเข้าตาของทีมงาน STeP นะครับ STeP เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยก็คือมันเป็นอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับตัว STeP เนี่ยก็มีการส่งเสริมโดยการสนับสนุนเงินทุนนะครับเพื่อดำเนินการไอเดียนี้ต่อไปให้เกิดขึ้นจริงเนี่ยนะครับเป็นจุดกำเนิดของ Getto นะฮะ GETTO นะครับ Getto แพลตฟอร์มเพื่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนะครับพี่ข้าวบอกว่าหัวใจสำคัญของ Getto เนี่ยคือผลิตภัณฑ์หรือบริการอะไรก็ได้ที่ส่งเสริมธุรกิจ local ธุรกิจท้องถิ่นนะฮะ โดยผ่านหลักของการรักษาสิ่งแวดล้อมการลด carbon footprint การใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมต่างๆไม่ว่าจะขั้นตอนไหนเนี่ยก็ต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนาะฟังมาจนถึงตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะงงว่าแล้วมันคืออะไรมันประมาณไหนผลิตภัณฑ์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผลิตภัณฑ์หรือว่าตัวแพลตฟอร์มแรกที่ Getto ทำนะครับก็คือไปกาดซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนการเตรียมการอยู่นะครับในวงการสตาร์ทอัพเนี่ยเขาจะมี stage ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับวัดจากความคืบหน้าของผลิตภัณฑ์ความคืบหน้าของธุรกิจแล้วก็วัดจากตัวเงินลงทุนนะครับมันก็จะมีเป็นขั้นๆอย่างเช่น investment process นะครับจะเริ่มจาก seed process angel investor early stage แล้วก็จะเป็น series A B C ตามลำดับนะครับอันนี้ก็จะยกตัวอย่างในเรื่องของขั้นต่างๆในวงการสตาร์ทอัพนะครับขึ้นอยู่กับเงินทุนที่มีคนมาลงทุนด้วยนะฮะกลับมาที่ไปกาดนะครับกาดในภาษาเหนือเนี่ยก็คือตลาดนะฮะไปกาดเนี่ยตั้งใจจะมาเป็นแพลตฟอร์ม Delivery นะครับโดยเริ่มต้นจากวัตถุดิบในการทำอาหารอาจจะเป็นของสดของแห้งต่างๆที่คนนำไปประกอบอาหารนะฮะแต่ถ้าอย่างเงี้ยก็ดูฟังดูไม่ได้พิเศษหรือว่าแปลกอะไรไปนะฮะแต่พอเราเอาเข้ามารวมกับตัว core value ของตัว Getto หรือว่าตัวไปกาดเนี่ยก็คือแพลตฟอร์มเนี้ยจะค้นหา partner ซึ่งก็คือร้านค้านะครับและร้านค้าเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มนี้เนี่ยแน่นอนว่า1ต้องเป็นธุรกิจท้องถิ่นเพราะว่าตัวพี่ข้าวเนี่ยอยากจะส่งเสริมธุรกิจท้องถิ่นเนาะส่วน2คือการผลิตอะไรต่างๆของร้านเนี่ยจะต้องบ่งบอกถึงวิธีที่นำมาด้วยการทำลายสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดนะครับและในอีกทางหนึ่งเนี่ยตัว Getto ก็จะทำตัวเป็นสื่อในการกระจายความรู้นะครับไปถึงผู้ผลิตหรือผู้บริโภคในเรื่องของการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมลด carbon footprint หรือว่าลดมลภาวะที่ปล่อยออกมาจากการทั้งการผลิตการขนส่งแล้วก็การบริโภคนะครับและอีกปัจจัยหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับวงการ Delivery นั่นก็คือการขนส่งซึ่ง ตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงที่กำลังเจรจากับบริษัทขนส่งท้องถิ่นอยู่นะฮะ ข้อมูลตรงนี้เนี่ยพี่ข้าวยังบอกไม่ได้นะครับ แต่แน่นอนว่าต้องเป็นขนส่งที่ถูกวางแผนและคำนวณมาแล้ว ว่าจะทำยังไงให้เป็นมิตรที่สุด และสุดท้ายเนี่ยลูกค้าก็จะเข้ามาใช้บริการแพลตฟอร์มนี้ และคำถามก็คือ ลูกค้าจะได้อะไรจากการเข้ามาใช้บริการ Delivery ของตัวไปกาดนี่นะฮะ พี่ข้าวบอกว่าแน่นอนว่าตัวแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะหยิบยื่น reward ต่างๆ ให้กับคนสั่งนะครับ อาจจะเป็นสิทธิ์ในการออกเสียงความเป็นไปในรูปแบบของธุรกิจนะครับ แบบอยากได้อะไรเพิ่ม อยากจะให้มีบริการนี้เพิ่ม เพราะว่าตัวรูปแบบกิจการที่พี่ข้าววางไว้ในหัวเนี่ยก็คือรูปแบบของการ subscription นะครับ หรือว่าเป็นการแบบจ่ายรายเดือนรายปีอะไรอย่างเงี้ยเหมือน subscription ทั่วไปที่ในชีวิตเราของคนยุคนี้เนาะนั่นอาจจะเป็นแบบแอปฟังเพลง หรือว่าแอปดูหนังอะไรต่างๆเนี่ยพี่ข้าวตั้งใจจะทำให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ และตัว subscription เนี่ยก็จะบวกควบรวมไปกับเรื่องของสหกรณ์นั่นก็คือการมีสิทธิ์ออกเสียงในตัวธุรกิจนะฮะ แล้วก็อาจจะมีรวมไปถึงการได้รับส่วนลดหรือสิทธิประโยชน์ต่างๆจากร้านค้า partner นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นคอนเซปต์คร่าวๆที่โอ๊ตเนี่ยจะนำมาอธิบายได้นะครับ พี่ข้าวบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ใกล้ถึงกำหนดในการปล่อยตัวต้นแบบให้คนนอกเนี่ยได้ทดลองใช้แล้วนะฮะ แต่ในช่วงแรกเนี่ยค่อนข้างจะออกมาเป็นในรูปแบบที่แบบออร์แกนิกหน่อย ออร์แกนิกนี่ไม่ได้หมายถึงว่าจะขายสินค้าที่เป็นแบบปลูกโดยอินทรีย์อะไรอย่างนี้นะครับ ออร์แกนิกก็ดูเหมือนจะแบบบ้านๆแบบเริ่มต้นแบบ simple simple ง่ายๆก่อน อาจจะเป็นอย่างเช่นถ้าสมมติว่าในความเป็นจริงที่เขาวาดไว้ว่าจะต้องมีบริษัทขนส่งเนี่ยในช่วงแรกก็อาจจะไม่ใช่อย่างนั้น ก็อาจจะเป็นทีมของพี่ข้าวเองที่คอยรับส่งตัวสินค้าหรือว่าตัวบริการต่างๆเนี่ยลองไปทำเองก่อนเพื่อที่จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีจุดข้อเสียอะไรยังไงบ้างนะครับ และส่วนในเรื่องของตัวระบบที่เวลามีคนจะ input ข้อมูลเข้ามาเนี่ยในความเป็นจริงมันควรจะเป็นแอปอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ข้าวบอกว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะเป็นการแบบอาจจะใช้สิ่งใกล้ตัวที่มันง่ายๆก่อน อาจจะเป็น Line แอดหรือว่าเป็นเพจ Facebook ต่างๆ ในการออเดอร์ตัววัตถุดิบที่ตัวไปกาดจะเป็นคนไปรับมาให้นะฮะแล้วก็มาส่งตัวไปกาดเนี่ยจะเริ่มต้นเปิดให้บริการในเชียงใหม่นะครับแล้วก็ scope ก็คือในรัศมีของมช.เป็นหลักก่อนเนาะเพื่อที่จะได้ลองทดลองระบบต่างๆพอฟังมาถึงจุดนี้เนี่ยโอก็ลองถามพี่ข้าวแบบว่าการที่เราเริ่มมาทำธุรกิจหรือว่ามาเริ่มทำสตาร์ทอัพเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างไหมแน่นอนนะครับว่าจะกี่เทปต่อกี่เทปเนี่ยเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยเวลาปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของการจัดการคนซึ่งพี่ข้าวบอกว่าเนี่ยอันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของคนนะฮะในช่วงแรกเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าตอนที่ไป hackathon ครั้งแรกเนี่ยก็เป็นทีมนึงแต่พอถึงเวลาที่มันจะต้องทำเป็นงานจริงๆเนี่ยคนในทีมไม่ได้มีเจตนาหรือว่าไม่ได้มีเป้าหมายเดียวกับตัวพี่ข้าวเสมอไปนะฮะดังนั้นก็เวลาเราจัดการคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัญหาและสุดท้ายเนี่ยทางออกของมันก็คือการแยกย้ายซึ่งเรื่องนี้ก็แบบไม่มีผิดไม่มีถูกแต่แค่เหมือนว่าจุดประสงค์ของพี่ข้าวกับตัวคนในทีมเดิมเนี่ยไม่ตรงกันนะครับก็เลย มีการเข้ามาโพสต์ใน Facebook เป็นการแบบ recruit คนเข้าไปใหม่นะครับเพื่อฟอร์มทีมใหม่และในอีกปัญหาหนึ่งที่พี่ข้าวเจอเนี่ยพี่ข้าวบอกว่ามันเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดนะฮะเขาบอกว่าความคิดที่เราคิดว่าดีหรือว่าสิ่งที่เราคิดว่าเราไต่ตองมาดีแล้วแล้วมันก็แบบอาจจะสมบูรณ์แล้วเนี่ยพอถึงเวลาจริงมันก็ไม่มีอะไรมาการันตีนะครับว่าตัวลูกค้าเนี่ยต้องการอย่างนั้นจริงๆดังนั้นเนี่ยทางออกของการที่จะแก้ไขความเข้าใจผิดๆอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นการนำไปสู่ถึงเรื่องของการต้องคอยสำรวจวัดผลเช็คอยู่เสมอนะครับว่าลูกค้าต้องการสิ่งที่เราคิดว่ามันดีอยู่จริงไหมนะฮะอย่างเช่นการแจกแบบทดสอบแบบสอบถามต่างๆนะครับอย่างโอ๊ตก็เคยเห็นเนาะเขาก็จะมีการมาถามเด็กมช.ว่าถ้าธุรกิจเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาแบบอยากจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอยากจะได้รับบริการอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการแก้ปัญหาในเรื่องของความเข้าใจที่อาจจะคลาดเคลื่อนได้เพราะว่าบางทีเราไม่ได้สอบถามตัวลูกค้าก่อนนะฮะก็อาจจะเป็นข้อเสียของการที่คิดไปเองแล้วก็ผลิตสินค้าออกมาไม่ตรงกับความต้องการของตลาดนะฮะและแน่นอนนะครับโอ๊คก็ลองถามว่าข้อดีของการที่พี่เข้ามาเริ่มทำงานที่แบบมีเงินจริงจังแบบว่ามีเงินสนับสนุนแล้วเรามีภาระที่จะต้องทำแบบมีความรับผิดชอบอย่างเต็มตัวนะฮะพี่ข้าวบอกว่าข้อดีที่เขาได้รับเลยนั่นก็คือการแบ่งเวลานะครับเขาสามารถแบ่งเวลาได้ดียิ่งขึ้นเป็นการแบ่งว่าตอนไหนเรียนเรียนก็เรียนเต็มที่เลยแบบโฟกัสเต็มที่ตอนไหนทำงานนะฮะมีตารางเวลาที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับและพี่ข้าวก็บอกว่าตัวเกรดของพี่ข้าวเนี่ยดีขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่ามันเกิดมาจากการที่เราเลือกที่จะโฟกัสเป็นจุดๆไปเนาะเรื่องต่อไปก็จะเป็นความแบบการมองอะไรที่มันแบบมีมุมมองมากขึ้นมองหลายๆชั้นหลายๆแง่นะครับชั่งน้ำหนักทุกๆอย่างนะครับจัดการความเสี่ยงจัดการคนและแน่นอนก็คือการเข้าหาคนที่มีความแบบพัฒนาขึ้นมากนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีการไปพูดคุยไปเจรจากับคู่ธุรกิจหรือว่า partner ร้านค้าหรือว่าบริษัทขนส่งต่างๆฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับก็อาจจะมองว่ามันแบบเป็นเรื่องที่เล็กมากแล้วก็ดูเหมือนว่ายังไม่ได้มีตัวผลิตภัณฑ์อะไรออกมาให้เราเห็นนะครับแน่นอนเพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่ได้รับการสนับสนุนแล้วแต่ก็ยังอยู่ในช่วงของการเตรียมการอยู่นะครับแล้วพี่ข้าวก็บอกว่าเร็วๆนี้จะมีการปล่อยตัวระบบออกมาให้ทดลองนะครับ แล้วมันก็อาจจะดูว่าดูจะเป็นไปได้หรือว่าเป็นไปได้ดีหรือเปล่าเนี่ยก็อาจจะเป็นคำถามที่หลายๆคนคิดรวมถึงโอ๊ตด้วยแต่แน่นอนว่าต่อให้เราไม่เชื่อมั่นในตัวธุรกิจของนักศึกษากลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้เนี่ยซึ่งเป็นธุรกิจเริ่มต้นสุดๆเนี่ยแต่โอ๊ตเชื่อว่านะครับชุดความคิดนี้หรือว่าไอเดียนี้เนี่ยเป็นชุดความคิดแล้วก็เป็นเทรนด์ที่ยังไงมันก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับในทุกวันนี้เพราะว่าตราบใดที่มนุษย์ยังอาศัยอยู่บนโลกนี้อยู่ต่อไปเนี่ย ไอการที่เราจะมาใส่ใจทุกๆขั้นตอนในทุกๆอุตสาหกรรมจริงๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองอยู่เสมอนะฮะในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นคนหนุ่มสาวอายุน้อยๆเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงโลกของเราอย่างเห็นได้ชัดนะครับหลายๆคนอาจจะเห็นไม่ว่าจะเป็นข่าวไหนข่าวไหนเนี่ยเราเริ่มเห็น นักธุรกิจหรือว่านักเคลื่อนไหวที่มีอายุน้อยๆเนี่ยเริ่มต้นทำเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีผลเห็นชัดเจนด้วยไม่ว่าจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวรัฐบาลหรือว่าความเคลื่อนไหวความรู้ของคนทั่วโลกถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยโอก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่าจับตามองอย่างที่บอกไปเนาะก็คือต่อให้ธุรกิจ Getto เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงแต่อย่างน้อยเนี่ยโอก็อยากให้ทุกคนมองเห็นถึงตัวความตั้งใจของ Getto ในรูปแบบของการจะ save โลกหรือว่าการให้ความใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมที่มากขึ้นนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆก่อนจะจากไปนะครับก็อยากจะแนะนำในเรื่องของใครที่สนใจในเรื่องของสตาร์ทอัพนะครับอยากจะเรียนรู้แบบอาจจะไม่ต้องแบบเข้าไปในขั้นลึกๆก็ได้แต่อาจจะมีความรู้อยู่ในตัวบ้างเนี่ยก็สามารถไปตามเพจเกี่ยวกับสตาร์ทอัพได้เลยมันมีหลายเพจมากใน Facebook ลองค้นหาคำว่าสตาร์ทอัพนะครับเขาจะมีการประกาศว่ามีงานนี้งานนี้นะครับอาจจะเป็นงานสัมมนาหรือว่าอาจจะเป็นงาน hackathon ต่างๆที่สามารถดึงความสามารถอะไรของคุณที่อยู่ในตัวคุณหรือว่าคุณมีไอเดียอะไรที่มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่อยากจะให้ทุกคนลองไปดูนะฮะว่าบางทีเราอาจจะมีไอเดียแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะเสริมความรู้ในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็หรือว่าถ้าอยากจะฟังพอดแคสต์ที่เกี่ยวกับสตาร์ทอัพอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถติดตามได้ที่ Start Yup นะครับของพี่หมีแล้วก็พี่โสพลในช่อง Infinity Podcast ได้เลย ขายของเก่ง คราวหน้าเนี่ย What's up เชียงใหม่ของเราจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจนะครับโอจะนำมาเล่าให้คุณฟังนะฮะวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ฝากถึงโควิดในช่วงนี้ด้วยนะครับก็คือขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพเนาะแล้วก็แน่นอนว่ามันมีแต่เจ็บกับเจ็บแต่เราแบบก็ภาวนาว่าเราจะผ่านไปด้วยกันแล้วก็ขอให้มันเจ็บน้อยที่สุดต่อให้แบบหลายๆคนก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เจ็บน้อยแล้วแต่โอรู้สึกว่าก็คงจะทำได้แค่เท่านี้แล้วก็หวังเรื่องของวัคซีนอะไรต่างๆตัว Infinity Podcast ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เจอปัญหากับโควิดรอบนี้นะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ